คันตีเหยื่อปลอม Seasir Overcast คันโทนสีดำทะมึน สวยดุดันหล่อ เนื้อ blank เป็นคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง ยี่สิบสี่ ที บวก สามสิบ ที เหนียวแน่นหนึบลาย X-Cross เกือบทั้งคัน ด้ามจับทรงเบสบอล reel seat หรูหราลงตัว ไกด์เซรามิก ส่งสายได้เรียบลื่นไม่สะดุด คันเป็นแบบ สองท่อน ช่วงข้อต่อแข็งแรงแน่นไม่หลุดง่ายเมื่อตีเหยื่อ ความยาวมี สี่ ขนาด หกจุดห้า ฟุต เจ็ดจุดห้า ฟุต แปด ฟุต และ แปดจุดห้า ฟุต โดยคันยาว หกจุดห้า เจ็ดจุดห้า และ แปดจุดห้า ฟุตนั้น Power คันหรือค่าความแข็งจะเป็น M หรือ Medium ความแข็งปานกลาง และ weight ก็จะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบแปด ปอนด์ Action เป็น เอ็ม เอฟ หรือ Moderate Fast ส่วนในคัน แปด ฟุต Power คันหรือค่าความแข็งจะเป็น เอ็ม เอช หรือ Medium Heavy ซึ่งจะความแข็งก็จะเพิ่มมาหน่อย เหมาะกับงานหนัก weight ก็จะเป็น แปดขีดยี่สิบ ปอนด์ Action F หรือ Fast ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับงานที่ใช้ โดยราคานั้นถือว่าถูกมากหลักร้อย อีกทั้งยังแถมซองสวยๆ นุ่มๆมาให้ด้วย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ตะกร้าได้เลย ชอบก็ไลค์ใช่ก็จัดเลยครับ